เราเริ่มมีชื่อเสียง มีงานที่ดี มีบ้านอันเป็นปัจจัยภายนอกเป็นทรัพย์ภายนอก เงินทองที่แสวงหามาได้ที่ด้วยธรรมเกิดมีในชีวิต คนอื่นผู้อื่นเก่งกว่าเราเป็นแน่ ดังนั้นมนุษย์ที่กตัญญูรู้คุณได้แม้แต่สิ่งดึงดูดความสำเร็จให้เกิดมีมากขึ้น กลับกันในก็ขออาราธนาพระศรีคเนศเป็นเทพแทนความสำเร็จ และรับเอาความปรารถนานั้น แล้วสะท้อนเป็นพรกลับมาให้เราขอให้คนตั้งใจประนมมือ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส มัตถุสิทธมัตถุ อิทังพะลัง เอตัสมิง รัตนัตยัสมิง สัมปสาธนเจตโส โอมเจ มหากเนชา เทวานมหา ทำสมาธิสองวินะครับโอมวักรตุนมหากายสุริยโกติสารมุปปานิรเวกนัมกุรุเมเดวะสรวกายเยสุชารวตาโอมกังกนปตเยนะโมนะมหาสีสริติวินายนะโมนะมหาอัชตวินายนะโมนะมหาธนปริบัปปาโมรยามังกรมุติโมรยาโอมสรีมหรีมกรีมกรัมกังกนปตเยวรวดาสรวชนัมเมวชมานยัตสวา โอมทัตปุรุสยวิชมาเหวกราสันเดียติมาตโนสันติประโชชยา เต ทุกท่านเปล่งวาจาว่าสาธุการดังๆสามครั้งครับบัดนี้ล่มแล้วฟ้าล่มแล้วสาธุการดังๆสามครั้งเศรษฐี โปรยให้สูงที่สุดครับ พร้อมกันเลยไปเลยอ่าแล้วเดี๋ยวเอามาลัยไปไหว้แม่นาคนะครับ